แต่อยากจะรู้เรื่องก่อนหน้านี้ทำไมคุณถึงไปยุ่งทุกเรื่องทุกกรณีทุกข่าวเลยตั้งแต่ข่าวเนี่ยครูปีชวดเห็นไหมคุณก็เข้าไปยุ่งนะ
ก็ผมก็ช่วยเหลืออาชญากรรมไงเหยื่ออาชญากรรม
และคดีที่สองนะทำไมคุณก็ไปยุ่งเกี่ยวเหมือนกันลุงพันธุ์ไงที่บ้านกอกแกกอ่ะคุณไปรู้เรื่องทั้งสองคนเลย
ก็ไป
ก็ไปผมก็ไปดูไง
ก็เห็นว่ามันยุ่งยากไม่ได้รับความเป็นธรรมผมก็ต้องไปดูอีก
ใครฆ่าน้องชมพู
ตกหัวเรือนะไม่ได้ตกท้ายเรือนะ
มั่วแล้ว
แล้วในมือมีอะไรในมือมีอะไร
ในมือมีทรายเพราะอะไรครับ
คนละคดี คนละคดี
ไม่ใช่แล้วคุณจำผิดแล้ว
ผมก็ไปดูผมไปดูเรื่องการบุกรุกป่าครับผมก็ต้องเข้าไปดูว่าบุกรุกจริงหรือเปล่าแต่จริงๆเขาไม่ได้บุกรุกนะฮะที่นั่นมันเป็นที่สบก 401
สบกแปลว่า
สบกส่งพระไปกินไก่
อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่อง Like Comedy นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมโอ้โหติดตามกันเป็นนานๆของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Rightcomedy ค่ะกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ